Tata Nano EV คือหนึ่งในรถยนต์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยานยนต์พลังงานไฟฟ้า มันไม่ใช่แค่ นาโนรุ่นใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการผลักดันให้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าได้จริง ขีดขีดขีด ดีไซน์ and บุคลิกภาพ เมื่อแรกมองเห็น Nano EV สิ่งที่สะดุดตาคือรูปร่างที่ยังคงโฉบเฉี่ยวและขนาดกระทัดรัด ประโยชน์แรก ๆ ที่สัมผัสได้คือ จอดง่าย สามารถแทรกเข้าในซอยแคบจอดในช่องจำกัดพื้นที่โดยแทบไม่มีเรื่องกังวล รถเล็กนี้มีดีไซน์ที่ได้รับการปรับให้ดูทันสมัยขึ้น ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light เส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลกว่าเดิม และล้อที่ออกแบบมาให้ดูมีความมั่นใจ ไม่ใช่แค่ใช้งานได้จริงแต่ดูกลมกลืนและมีสไตล์สำหรับชีวิตเมืองที่วุ่นวาย ขีดขีดขีด สมรรถนะ and การใช้งานในเมือง Nano EV เหมาะอย่างยิ่งกับการใช้ชีวิตในเมือง เร่งออกตัวได้ดีไร้เสียงเครื่องยนต์เดิมถูกแทนที่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดทันทีเมื่อเหยียบคันเร่ง Instant Torque นั่นหมายถึงการแซงเบรกและเลี้ยวในสภาพจราจรหนาแน่นได้อย่างมั่นใจ ช่วงเดินทางต่อเนื่องหรือระยะวิ่ง range บางแหล่งระบุว่า Nano EV จะมีรุ่นแบตเตอรี่หลายตัวเลือก ตั้งแต่ตัวเล็กเพื่อใช้เดินทางใกล้ๆภายในเมืองไปจนถึงรุ่นที่วิ่งได้ไกลกว่า สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตร การชาร์จเต็มซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง บวกออกต่างจังหวัดบ้างเล็กน้อย โดยเฉพาะถ้าคุณมีที่ชาร์จที่บ้านหรือที่ทำงาน ขีดขีดขีด เทคโนโลยี and ฟีเจอร์ทันสมัย ถึงแม้จะเป็นรถราคาย่อมเยาแต่มันไม่ได้ขาดอะไรที่จำเป็น คอนโซลดิจิทัลที่แสดงสถานะแบตเตอรี่ ระยะวิ่งความเร็วอย่างชัดเจน หน้าจอสัมผัส ทัชสครีน ขนาดประมาณ เจ็ดถึงสิบ นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เช่น Android Auto Apple CarPlay ฟังก์ชันชาร์จไว Fast Charging และการชาร์จที่บ้าน Home Charging เป็นตัวเลือกที่ให้ความยืดหยุ่นสูง ระบบเบรกที่สามารถคืนพลังงาน Regenerative Braking เพื่อช่วยยืดระยะวิ่งและลดการใช้พลังงานโดยรวม ขีดขีดขีด ความประหยัด and ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม นี่อาจจะเป็นจุดขายที่โดดเด่นที่สุดของ Nano EV ต้นทุน การขับขี่ ต่ำกว่า ไม่มีค่าน้ำมันเบี้ยประกันอาจต่ำกว่า ขึ้นกับประเทศ และการบำรุงรักษาก็น้อยลงเพราะระบบเครื่องยนต์ซับซ้อนลดลงมาก ไม่มีควันไอเสีย มลพิษทางท่อไอเสีย เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเมืองที่ประสบปัญหาคุณภาพอากาศและความแออัดของรถยนต์เชื้อเพลิงฟอสซิล การออกแบบที่ใช้วัสดุที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและโครงสร้างที่แข็งแรงแต่ไม่ใช้วัสดุหรูเกินจำเป็น เพื่อให้ราคายังอยู่ในระดับเข้าถึงได้ ขีดขีดขีด จุดที่อาจต้องพิจารณา แน่นอนว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณเดินทางไกลบ่อยๆ อาจกังวลเรื่อง ระยะวิ่ง เพราะแม้รุ่นสูงสุดอาจจะแก้ไขแล้ว แต่ในชีวิตจริงอาจวิ่งได้ไม่เต็มตามตัวเลขโฆษณา โครงสร้างและวัสดุภายใน ถึงแม้จะพัฒนาแล้วแต่บางจุดอาจไม่สมบูรณ์แบบเหมือนรถยนต์ราคาแพง โครงสร้างพื้นฐานขององค์การชาร์จ ถ้าประเทศที่คุณอยู่ยังไม่มีสถานีชาร์จไฟฟ้าที่ครอบคลุม การชาร์จอินโยเมะหรือที่ทำงานจะเป็นสิ่งจำเป็น ขีดขีดขีด Verdict ทำไมควรสนใจ ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับกระเป๋าใช้งานง่ายในเมืองมีต้นทุนดำเนินการต่ำแถมยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Tata Nano EV คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าหมายตา มันไม่ใช่รถยนต์หรูแต่เป็นรถที่เอาอยู่กับวิถีชีวิตในเมืองตอบโจทย์คนที่อยากมีรถยนต์ฟังก์ชันเพียงพอในราคาที่สมเหตุสมผล พร้อมทั้งได้ช่วยโลกไปในตัว ถ้าอยู่ในไทย ถ้าราคารวมภาษี ค่าขนส่ง บำรุงรักษาได้ถูกกว่ารถเชื้อเพลิงปกติ และถ้าระบบชาร์จไฟฟ้า สิทธิประโยชน์ของรัฐบาลสนับสนุนรถ อี วี ได้ดีรถรุ่นนี้มีโอกาสกลายเป็นตัวเลือก เลิกมองข้าม สำหรับคนเมืองอย่างแท้จริง